สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Around the car นะครับ วันนี้ผมก็จะให้ความรู้กับเพื่อนๆเกี่ยวกับนะครับ เมาแล้วขับแล้วเกิดอุบัติเหตุพรบจ่ายหรือไม่นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า ในส่วนของประกันเนี่ยถ้าเมาแล้วขับประกันไม่จ่ายไม่คุ้มครองนะครับ แต่ในส่วนของพรบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเมาแล้วขับเนี่ยพรบคุ้มครองหรือไม่นะครับพรบคือประกันภัยภาคบังคับนะครับที่รถทุกคันจะต้องทำนะครับพรบจะคุ้มครองในส่วนของผู้บาดเจ็บแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะครับคุ้มครองชีวิตแล้วก็ร่างกายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเมาแล้วขับเกิดอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บเกิดขึ้นพรบจ่ายหรือไม่นะครับคำตอบคือพรบยังคงจ่ายนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือกรณีที่เรายังไม่บรรลุนิติภาวะอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีนะครับหรือว่ามีใบขับขี่ประเภทชั่วคราวสองปีนะครับมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับขับรถไปเกิดอุบัติเหตุแล้วมีผู้บาดเจ็บนะครับพรบยังคงจ่ายยังคงทำงานอยู่นะครับความคุ้มครองตามพรบนะครับหน้าพรบจะระบุไว้ชัดเจนนะครับอ่า คุ้มครองนะครับ ต่อความเสียหายหรือร่างกายอนามัยก็คือค่ารักษานะครับ แปดหมื่น บาทต่อคนต่อครั้งนะครับ คุ้มครองกรณีเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพสิ้นเชิงนะครับ ห้าแสน บาทต่อคนนะครับ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทนะครับสำหรับทุพพลภาพอย่างถาวรนะครับหรือว่าสูญเสียอวัยวะตามเงื่อนไขที่ กรมธรรม์กำหนดนะครับ จะชดเชย สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทนะครับ ชดเชยการรักษาสองร้อยบาทต่อวันนะครับกรณีเป็นผู้ป่วยในนะครับนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับสูงสุดยี่สิบวันนะครับไม่เกินยี่สิบวันก็คือ สี่พัน บาทนั่นเองนะครับนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะเมาแล้วขับนะครับแต่ว่าพรบก็ยังคุ้มครองเราอยู่นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่าเราเป็นฝ่ายผิดหรือเป็นฝ่ายถูกนะครับพรบก็จะจ่ายค่ารักษาเบื้องต้นนะครับ ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อคนนะครับ กรณีเสียชีวิตนะครับทุพพลภาพอย่างถาวรจะจ่ายอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อคนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ที่พรบจะจ่ายเบื้องต้นกรณียังพิสูจน์ไม่ได้ว่าใครถูกหรือใครผิดหรือกรณีพิสูจน์ได้แล้วว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ คลายข้อสงสัยนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าในส่วนของประกันแล้วเมาแล้วขับประกันไม่รับผิดชอบไม่ไม่รับเคลมนะครับ แต่ในส่วนของพรบเองเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเมาแล้วขับนะครับ ประประกันภัยภาคบังคับหรือว่าพรบเนี่ยก็ยังคงจ่ายให้เราอยู่เพราะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับพรบรถเนี่ย ราคา หกร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ความคุ้มครองเนี่ยสูงสุด ห้าแสนสี่พัน บาทนะครับนั่นเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมทำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำพรบเนี่ยจะมีโทษปรับนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมีโทษปรับนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปรับแพงนะครับ แล้วก็ยังมีโทษจำคุกอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญมากนะครับ เราพยายามอย่าให้พรบขาดนะครับทำพรบติดรถไว้ดีกว่านะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านเพื่อนท่านไหนนะครับ ต้องการรับชมข่าวสารเกี่ยวกับรถหรือว่าประกันภัยรถนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้ที่ช่อง Around the Car นะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ